ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันครัวคุณภีมนะคะ ก็วัน
อะไรเอ่ย วันพุธใช่ไหมคะ โอ้โห ดู เออโอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะจาก KAREN PEEM นะคะ ก็วันนี้มาดูค่ะ ครูภีมทำอะไรง่ายๆ แต่รับรองว่าแซ่บน้ำลายต้องไหล ใครไม่ไหลกดออกนะคะ อุ้ยไม่ใช่สิโยวีนเออฮะดัดจริตอีกแล้ว ชีวิตจิตแจ่มใสนะคะวันนี้คอนเซ็ปต์ KAREN PEEM นะคะ เราจะมายำหอยดองนะคะ นี่ค่ะ ดูตัวมันค่ะ โอ้ยแน่น ขิง หอมแดง มะนาว มาดูตรงนี้เลยแล้วกันเสียเวค่ะผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือว่าหอมปมเปอร์บานทางเราต้มหอมผักชีพริกขี้หนู ตะไคร้นะคะ แล้วก็นี่ผักนี้เอาไว้กินด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะแค่นี้แหละ อืม น้ำลายสอใช่ไหม
ต่อไปนะคะเราก็หั่นนี่ทิ้งแล้วก็ผักมาล้างนะคะ นี่เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ใครจะแช่น้ำทิ้งไว้ก็ได้นะคะพี่พิมก็จะล้างนะคะ เป็นเสี้ยวเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะคะ เปิดน้ำแรงๆนะคะใครบอกออร์แกนิกกูก็ยังไม่เชื่อใจก็ตามสบายค่ะทับทงทับทิมแช่ไปนะคะ แต่พี่พิมก็ ก็ล้างอย่างนี้ค่ะเอายงเอายางอะไรมันออกนะคะ โอเคค่ะขอตัวไปล้างผักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมันจะคลิปจะลำใหญ่เกินค่ะต่อไปเราก็นี่ค่ะต้นหอมผักชีแล้วก็ใบผักชียาวนะคะรวบตึงเลยจ้ะ อือฮะซอยเล็กๆนะคะอย่าซอยใหญ่นะคะพี่พิมเน้นผักทุกคนจะรู้ว่า อีนี่มันชอบกินผัก แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่ผักทุกอย่างนะคะดิฉันก็จะกินได้บางสิ่งบางอย่างนะคะเห็นไหมนี่พี่พิมก็จะมาทำการรวนไว้อย่างนี้นะคะต่อไปก็พริกขี้หนูนะคะซอยเลยจ้ะ อือฮึซอยนะคะ วันนี้ได้มาเห็นการในการเตรียมนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำไม่มาถ่ายตอนเตรียมอย่างนี้คลิปมันก็จะสั้นนะเพราะยำหอยมันก็แป๊บเดียวเข้าใจไหมคะ หลายคนก็แบบว่าดีแล้วค่ะพี่พีมให้เห็นอีกหลายคน request ให้ไปจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้นะคะ กระเทียมเอออะไรนะ อะไรนะขิงพี่พิมก็ไม่ต้องซอยนะคะเพราะมันเป็นขิงแช่น้ำเกลือนะคะหลายคนถามว่าน้ำปลาที่พิมใช้รสชาติเป็นยังไงรสชาติโอเคค่ะดีกว่าปลาหมึกนะคะ แล้วก็หลายคนก็ถามอีกว่า อีตัวอะไรนะยำอะไรนะคะว่ายำจิ้นไก่ทุกวันคือไม่ต้องออกเผ็ดนะคะออกเผ็ดแล้วก็ ออกเค็มนิดนึงนะคะ รสชาตินะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากได้เป็นแบบสูตรต้นตำรับนะคะไป search เลยค่ะยำจิ้นไก่แล้วมันจะเป็นของเว็บของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะตรงนั้นจะเป็นสูตรแบบต้นตำรับจะมีอาหารเหนือเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันก็เรียนรู้จากอันนี้แหละ ยูทูบ ยูทูบ ตรงนี้แหละค่ะมีอะไรมากเนาะ อือหือนี่ก็เป็น ตะไคร้นะคะ อือหือ มันแข็งนะคะเพราะเราใส่ช่องฟรีซไว้ คุณดิฉันต้องออกแรงแข็งมากเลยค่ะกล้ามขึ้นแล้วเจ้านี่มาเดียวนี่ ทำอะไรกันคะเช้าวันพฤหัสทำงานสิถามได้อี KAREN PEEM บางคนก็บอกอ๋อเพิ่งเลิกงานค่ะบางคนกะกลางคืนกะนั่นกะนี่เนาะ กะกันไป โอเคเยอะละกี่แตกซอยเหนื่อยกล้ามออกต่อไปมะนาวนะคะเราก็ เออกิ๊กเออกิ๊กนะมันไหลไปไหนแล้วอีวิกกี้ฮะ นี่ค่ะอันนี้ก็เสร็จนี่ก็มาวางไว้เดี๋ยวเราจะต้องทำความสวยงาม อ่า อ่า โอเคค่ะสวยงามตามท้องเรื่องนะคะคอนเซ็ปต์ Karen Peem นะคะ โอเคค่ะลำไยไปไหมลำไยก็บอกนะ บอกได้เสมอนะคะถ้าคลิปลำไยดูตอแหลดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดมาตรงๆนะคะเพราะดิฉันก็ บางครั้งดิฉันยังรู้ตัวดิฉันเองนะคะว่า ดิฉันตอแหลอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ล้อเล่นค่ะดูแต่จริตโอเวอร์อะไรอย่างงี้ก็บอกนะคะ เราปรับแต่งกันได้แต่ถ้าใครชอบแบบสไตล์นี้ก็บอยันจ้าอุ้ยสองนาทีกว่าสามนาทีค่าซอยของนะคะ
หลังจากที่เราเสร็จสับนะจ๊ะนี่พร้อมค่ะพร้อมพร้อมไหม พร้อมรีดรีดพร้อมพร้อมสามสี่
ลูกสาวหมาห่วงก้างค่ะของจริงค่ะ นางไม่ยอมให้อีโรซี่กินข้าววิกกี้ถ้าหนูอิ่มแล้วหนูก็ให้พี่โรซี่มากินข้าวเข้าใจไหม นางฟ้าเออเออเดี๋ยวจะอะไรให้ดูพูดถึงเรื่องพื้นอันนี้มันเก่าแล้วใช่ไหมนี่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  นี่จ้ะฉันจะเปลี่ยนพื้นกระเบื้องตรงนี้ใหม่ สวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหามุมหาวาง สวยเนาะแป๊บนึง เออนี่สวยไหมสะอาดตาเลยเนาะเพราะมันจะเข้ากับนี่เห็นไหมตรงนี้ปูนิ่มมาช่วยพี่ปูหน่อยสิลูกอยู่แคนาดานางปูพื้นเก่งเก่งปูกระเบื้องพี่อยากยกมือไหว้เลยค่ะพื้นนี้พี่เพมก็ทำกับสามีเองนะคะลงพื้นถลกพรมออกเองทำเองนะ นี่ค่ะสวยเนาะพี่พิมพ์ว่าสวยนะ โอ้ยไม่ใช่จะมาให้ดูตรงนี้ก็คือว่าเห็นไหมแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม ตรงลายตรงนี้เห็นไหมคะเส้นน้ำตรงนี้ค่ะมันก็เข้ากับตรงนี้แล้วเข้ากับ backsplash backsplash ตรงนี้ก็ทำเองนะคะกระเบื้องค่ะเก่งไหมสามีสอนเห็นไหมมันก็เข้ากันเนาะพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนตรงโต๊ะ dinette area นั้นด้วยค่ะสมบัติน้องเจมี่เตรียมมารับได้เลยนะลูกอ่าฮะ ก็ต้องให้มันดูสวยงามค่ะ ก็เอาแผ่นนี้ซื้อมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมาลองดูว่าสีดูแล้วลองว่าสีสวยแต่คนบอกอุ้ยพี่พื้นขาวนะพี่ควรรักษาความสะอาดค่ะ กูเหนื่อยกูหอบ
กล้วย โอ้ยตายแล้วพูดจาไม่สุภาพเลย Karen Peem ช่วงนี้ โอ้ย อันนี้ก็สั่งที่พี่เล็กอีสานนะคะ พี่เล็กค่ะถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็น้องสั่งอีกสี่ขวดได้เลยนะคะเพราะคนทางนี้เขาต้องการห้าขวดก็ได้ค่ะขนมาเลยค่ะส่งมาเลยค่ะ อ่าฮะ นี่ค่ะหอยดองนะคะ อืมเอามาลูก กินพอประมาณละ อืม อุ้ยน้ำลายสอค่ะอันนี้ไว้ใส่ตำแตงของดิฉันนะคะ อุ้ยกลิ่นอ่ะเลิศมากเดี๋ยวให้ดูโอเคแป๊บหนึ่ง อุ้ย นี่ค่ะเห็นไหมหอยดอง โอเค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 ซดน้ำให้ลืมเลยจ้ะ
ค่ะต่อไปนะจ๊ะเข้าครัวกันต่อนะคะก็ จกขิงนะคะลงมานะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแต่ดิฉันรู้อยู่ อืม น้ำลายแตกก็สู่เขา เช็ดก่อนนะคะก่อนที่จะเข้าตู้เย็นต้องเช็ดนะคะ นี่จ้ะต่อไปก็ พี่พิมพ์แน่นค่ะเครื่องพี่พิมพ์ต้องแน่น คนบอกอุ้ยตายละนางเต็มถ้วยเลยนะอะไรอย่างเงี้ย อือหือ วิกกี้เดี๋ยวจะโดนพี่เหยียบเออแม่เหยียบไม่ใช่พี่แล้วแหละ โดนเจ๊เหยียบนะลูก
ค่ะใส่ให้จมนะคะเออใส่ให้มิดค่ะ ต่อไป มะนาวนะคะอือหือ คงไม่หมดค่ะ เพราะจะเปรี้ยวหีแตกได้นะคะ อือหือ
ค่ะต่อไปนะจ๊ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยล้างนะจ๊ะทำการ โอ้ยแต่ละสูตรเครื่องแน่นมากพี่พิมชอบอย่างเงี้ยค่ะ กูเปิดร้านอาหารกูจะรอดไหมเนี่ย เครื่องต้องถึงเครื่องต้องแน่นอันไหนของไม่ครบเราไม่เสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกบอกโอ๊ยขาดอันนี้แล้วก็เสิร์ฟอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ได้ไม่ได้ อือหือ ดินเนอร์ของฉันวันนี้นะคะ อือหือ อือหือนี่ค่ะ แล้วก็ชิม อืมเปรี้ยวได้ใจพอดีเลย มา
เป็นไงคะจึ่งไหมแซ่บไหมน้ำลายแตกไหมถ้าไม่แตกตบเลย <laughs> อือหือ นี่ค่ะอือหือ
โอเคค่ะมากินหอยดองกันค่ะอือหือผักนะจ๊ะ อืม ออร์แกนิกแตก นี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะออร์แกนิกนะมันต้องมันต้องน้ำประปามาจากภูเขาแล้วก็ท่อน้ำก็ต้องเป็นไม้ไผ่นะคะถึงจะเป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะถ้าออร์แกนิกไหนใช้ท่อพลาสติกไม่ได้นะ ปุ๋ยวัวควายต่างๆนานาก็ต้องกินอาหารที่ออร์แกนิก ไม่ใช่จะเป็นวิธีตอนที่เขาทำให้เราเห็นตอนนั้นว่าเป็นออร์แกนิกไม่ใช่ทุกอย่างที่มาต้องเป็นออร์แกนิก อืม สามีกลับมาตอนสองทุ่มอีกสองชั่วโมง อืม ไม่เปรี้ยวเกินไม่เผ็ดเกิน อืม อืม
สามีโทรมาพอดีค่ะโทษที อืมดูสิ อืม กลิ่นสุกมณีจันทร์มากเลยอ่ะ
สับพี่เยอะหนูเอ้ย อืม ใครกินน้ำลายตะกี้บอกมาได้ยินเสียง กัดใส่พริก หัวกูลุกมาหัวกูห้อนมา
แล้วอยู่ไกลค่ะ